สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามสำหรับคำถามนี้นะคะ ว่าครูจะทราบได้อย่างไรค่ะ ว่าห้องไหนสอนถึงไหนแล้วนะคะลำดับแรกก็ต้องย้อนกลับไป นี่คือภาพตอนที่ถ่ายก่อนที่จะเปิดเทอมนะคะ ซึ่งคุณครูทุกคนนะคะจะต้องมาปฏิบัติภารกิจก่อนที่จะเปิดเทอมนั่นเองค่ะ ในการจัดการเรียนรู้นะคะ คุณครูจะต้องมีแผนการสอนหรือว่าแผนจัดการเรียนรู้ ให้ตรงตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ โดยจะมีการกำหนดล่วงหน้าค่ะ ว่าในแต่ละชั่วโมงที่จะสอนหนังสือในแต่ละเทอมในแต่ละปีการศึกษาเนี่ยเราจะสอนเรื่องอะไรกันบ้าง แต่ละเรื่องเนี่ยจะต้องใช้เวลากี่ชั่วโมง และในหนึ่งชั่วโมงนั้นจะสอนอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อให้การจัดการเรียนรู้นะคะ เป็นไปอย่างมีมาตรฐานนั่นเองค่ะ ซึ่งกระบวนการในการตรวจสอบแผนจัดการเรียนรู้นะคะ จะต้องผ่านหัวหน้าหมวดนะคะ ผ่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะคะ ในการตรวจสอบค่ะ ว่าแผนจัดการเรียนรู้ที่จะนำไปสอนเด็กเนี่ยได้มาตรฐานตรงตามตัวชี้วัดของแต่ละรายวิชา นี่ก็หัวหน้าหมวดนะคะกำลังตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ของลูกหมวดนะคะของคุณครูทุกคนค่ะ ก่อนที่จะนำไปให้กับท่านรองผู้อำนวยการนะคะ รวมไปถึงผู้อำนวยการในการตรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าแผนเนี้ยเอาไปใช้สอนเด็กได้จริงหรือเปล่า เหมาะสมหรือเปล่า เพื่อให้การจัดการเรียนรู้นะคะ มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนาทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่งภาคเรียน หรือหนึ่งปีการศึกษานะคะ ล้วนแล้วจะต้องเกิดจากการวางแผนมาแล้วเป็นอย่างดีค่ะ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย และนักเรียนนะคะ สามารถที่จะนำความรู้ต่างๆเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะคะ นี่คือแผนจัดการเรียนรู้ที่เรียกว่าแผนอ้วนนะคะ ที่จะสรุปคร่าวๆว่าในแต่ละชั่วโมงสอนอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็จะมีการวางแผนเอาไว้แล้วว่าชั่วโมงนี้สอนอะไรชั่วโมงนี้สอนอะไรนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะมาลงรายละเอียดในแต่ละรายชั่วโมงนะคะ ว่าในชั่วโมงนั้นๆเนี่ยเด็กจะต้องเรียนรู้เรื่องของอะไรบ้างนะคะ และเด็กจะต้องทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่เป็นการพิสูจน์ว่าสิ่งที่นักเรียนเรียนไปแล้วเนี่ยนักเรียนทราบจริง และเมื่อสอนไปค่ะหากเกิดปัญหาใดๆขึ้นนะคะ เช่น เมื่อเรียนไปแล้ว นักเรียนไม่สามารถที่จะทำใบงานได้ หรือตอบคำถามได้ แสดงว่าแผนนั้นจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนค่ะ ซึ่งจะต้องทำงานควบคู่กันไปนะคะ กับเครื่องมือวัดและประเมินผลในด้านต่างๆ แต่เทคนิคของครูปุ๊กค่ะ นั่นก็คือการจดบันทึกพยายามจดทุกอย่างที่เกิดขึ้นในห้องเรียนนะคะ ถ้าหากว่าเจอปัญหาค่ะต้องหาสาเหตุของปัญหานั้นให้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น หรือว่าเกิดซ้ำได้อีกนั่นเอง โดยเฉพาะปัญหาที่เป็นอุปสรรคต่อการจัดการเรียนการสอนนะคะ เช่น ในเรื่องของพฤติกรรมทางด้านการเรียนรู้ของนักเรียนค่ะ ถ้าหากว่าเจอปัญหาเนี่ยครูปุ๊กจะโทรหาผู้ปกครองตอนนั้นเลยนะคะ หรืออาจจะเชิญผู้ปกครองมาพูดคุยค่ะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะได้เรียนรู้อย่างเป็นระบบนะคะ ดังนั้นในการสอนและการแก้ปัญหาจึงต้องดำเนินไปควบคู่กันค่ะ